น้องอีฟ ปริณดาทองกลิ่น นักเรียนสาวม สี่ จากทุ่งครุไปเชียร์เธอกันเลย
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อีฟอายุเท่าไหร่ครับ
อายุ สิบหก ปีค่ะ
สิบหกปี
อืมเด็กๆเด็กๆอ่าไล่ไล่ไล่กัน
รุ่นนี้แบบสิบหกสิบเจ็ดนะหมายเลขเก้าหมายเลขสิบมาเนี่ยนะฮะเรียนอยู่ที่
เรียนอยู่ที่โรงเรียนวิสุทธิกษัตรีค่ะ
อยู่ที่ไหน
จังหวัดอะไรอ่ะ
สมุทรปราการค่ะ พระประแดงค่ะ
ได้ดูรุ่นพี่ๆเขาไปแล้วเก้าคนแรกดูแล้วเป็นไงฮะ
โอ้โห มีแต่สุดยอดสุดยอดทั้งนั้นเลยค่ะ แต่ละคน ก็วันนี้ก็สู้ตายค่ะ
อ่าเคยร้องงานเลี้ยงมาก่อนหรือเปล่า
สแปร์ให้พวกพี่ๆที่เขางานเต็มแล้วเขาก็จะแบบว่าเหลืองานให้ค่ะ อย่างนี้ก็จะมีไปบ้างนิดหน่อยค่ะ
อ่าก็คือพูดง่ายๆว่าถ้ารุ่นพี่งานเต็มเมื่อไหร่เขาจะส่งงานมาให้เรา
มีอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
ต่อไปเรางานเต็มแล้วส่งงานให้รุ่นพี่บ้าง
เออ เอาแบบนี้ดีกว่าเนาะ
เตรียมอะไรมาครับ
เพลงผู้สาวขี้เหล้าค่ะ
ชาฮี อ่านไหนขอเสียงผู้สาวขี้เหล้าหน่อยจ้า ชาฮี ถือหักหลังน้ำตาพังยาวยาวเจ็บปวดร้าวไอ้หักเขาผู้สาวเก่าจึงต้องทำใจ ย้อนว่าหักอยากได้ยังกับประเคนให้แต่ว่าฉากสุดท้ายอายมีคนใหม่เจ็บเดเดินเซมาเสียวขอเพียวเพียวให้เฮาจักจอกเพื่อสิลืมคนหลอกคือเขาใด ให้สุราเยียวยาใจโซจัดมาชุดต่องานนี้เฮาใจ เลี้ยงส่งกับการจากไปของคนไม่รักดี เมื่อก่อนเป็นคนแสนดีมาวันนี้เป็นคนขี้เหล้าก็ย้อนผู้บ่าวเปลี่ยนผู้สาวทำให้หาพังตำแก้วตำแก้วตำจอกมาถูกอายแล้วมันก็เลยเป็นลายตาปิดฉากความหักพังพังด้วยน้ำเมา อ่ะเขาบ่เป็นพ่อและก็น่าบ่คือแม่แค่ยังน้องลาอย่าปล่อยให้พิสุรามาทำร้ายชีวิตของเจ้าปล่อยคนที่เขาทิ้งขว้างให้ไปตามทางของเขาหลายคนที่ยังหาเจ้ายังมีอยู่ชาฮิฮิมา ทางนั้นว่าไงจ๊ะ ฮิฮิมา อ้าว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เฮ้เฮ้อ้าวเดินเซมาเสียวขอเพียวเพียวให้เขาจักจอกเพื่อสิลืมคนหลอกคือเขาใด ให้สุราเยียวยาใจโซจัดมาชุดต่องานนี้เฮาใจเลี้ยงส่งกับการจากไปของคนไม่รักดี เมื่อก่อนเป็นคนแสนดีมาวันนี้เป็นคนขี้เหล้าก็ย้อนผู้บ่าวเปลี่ยนผู้สาวทำให้หักพังตำแก้วตำแก้วตำจอกมาถูกอายแล้วมันก็เลยเป็นลายตาปิดฉากความหักพังพังด้วยน้ำเมา ปิดฉากความหักพังพังด้วยน้ำเมา ฮิฮิมาชา
ขอบคุณค่ะ
ผ่านไปด้วยดี คุณพ่อดูแล้วเป็นไงฮะ
ดีลูกร้องได้สนุกสนานดี อารมณ์เพลงก็ดีนะครับ แต่ว่าไอ้ไปกลางๆมันจะพลิกนิดๆนะลูกนะ มันอาจจะสนุกเกินไปละมั้งนะเอาละโดยรวมก็ขอให้
ขอบคุณค่ะ
อีฟนะคะ ตอนเด็กๆตั้งแต่ตอนเด็กๆมาคุณแม่พาประกวดตลอดเลยไหมคะประกวดอะไรบ้าง
เพิ่งจะมาประกวดร้องเพลงตอนมหนึ่งค่ะ มีรำมีเต้นมีเดินแบบมีแสดงละครตั้งแต่
แสดงว่าครบทุกอย่างเลย
ค่ะก็มีเต้นจ้าทิ้งจาค่ะเจ็ดสีคอนเสิร์ตค่ะแล้วก็มีพวก
มีผลงานอะไรไหม
หนังจากจากวงวงตอนนั้นเลยค่ะ
ใช่ไหมเรื่องอะไรตอนนั้นลงเรื่องอะไร
ค่ะ ดาบเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงค่ะ
อ๋อ
แล้วก็คุณพ่อ
เกาะกายสิทธิ์
ค่ะแล้วก็พวกคุณพ่อจำเป็นแหม่มจ๋าอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ถ้าตอนนี้ยังไม่ได้ไปไหนหรือไม่ได้ไปต่อสมมุติไปเป็นแดนเซอร์ให้รายการนี้ได้เลยหน่วยก้านหุ่นเหินทุกอย่างเท่ากับพี่ๆเขาหมดเลยนะคะเจ้านายก็คงจะชอบด้วย
นี่ต้องดูขนาดนั้นเลยเหรอคะอันนี้หนู
ถ้า ถ้าอายุเกินสิบแปดปีแล้ว
โอ้ผิดคนแล้ว
ถ้าอายุเกินสิบแปดปีแล้วมาอยู่ด้วยกันได้นะคะก็ขอให้น้องโชคดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
น้องอีฟน่ารักคึกคักเวลาร้องเต้นน้องอีฟสายเอ็นเวลาร้องเต้นน่ารักน่ารัก
ต่อครับ
ฟังแล้วฟังแล้วสนุกสนานน่ารักเพลินดีค่ะว่าไงป๋า
ก็ดีเหมือนกันนะก็ชอบ
ค่ะป๋า
อ้าวปกติก็แสดงว่าอยู่ในเส้นทางบันเทิงมาโดยตลอดคุณพ่อคงไม่ให้คนส่งเสริมมาแล้ว
จะติดต่ออีฟได้ยังไงอ่ะ
ติดต่อยังไง
ก็ติดต่อได้ที่ Facebook ค่ะปริณดาทองกลิ่นภาษาอังกฤษค่ะแล้วก็เฟซคุณแม่ค่ะ แม่ชูกับหนูอีฟโมโนค่ะ
เบอร์โทรศัพท์มาให้เบอร์โทรศัพท์
โทรศัพท์ศูนย์ แปด ห้า เก้า หนึ่ง เก้า ห้า หนึ่ง ห้า สี่ค่ะเบอร์คุณแม่
เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากได้น้องอีฟก็ติดต่อกันเองครับ